Free Fire อัปเดตใหม่แล้วก็เข้ามาเล่นเลยละกัน ดูสิทุกคนเอ้ยผมยังไม่ได้ดาวน์โหลดทรัพยากรอะไรทั้งสิ้นเลย แต่งตัวเหมือนบอทเลยอะเราอะ <laughs> เหมือนบอททั้งที่เอ้ยทุกคนผมเพิ่งสังเกตดูมุมซ้ายบนดิ ที่เป็นป้าย123ตรงชื่อแล้วก็ตรงในแผนที่อะทุกคน เย็ดเคเป็นสีด้วยสมัยก่อนเป็นสีแดงๆใช่ปะเดี๋ยวนี้เป็นหลายสีเลยอะ สวยจัดเลยอะชอบว่ะชอบว่ะ Free Fire อัปเดตมาใหม่โคตรชอบเลยอะ Free Fire ทำถูกใจได้มากเลยอะถูกใจผมมากเลย patch เนี้ย Free Fire เอ้ยผมชอบอะ ก่อนอื่นเลยกูจะตายแล้วเพื่อนมาช่วยกูหน่อยได้ไหมโอ้ เหลือเบอร์หนึ่งสุดท้ายว่ะเบอร์หนึ่งว่าไงเบอร์หนึ่งไหวหรือเปล่าเราอะ ไหวหรือเปล่ามัวแต่พูดอยู่นั่นแหละถามมึงเนี่ยมึงไหวหรือเปล่าเบอร์หนึ่งจ๋า ยังไงเอ่ย ไหวหรือเปล่าจ๋ามาชุบเราหน่อยได้ไหมมาช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพื่อนเอ้ย โอ้โห กูก็นึกว่ามึงจะไหวแทนที่มึงจะมาชุบกูเนาะมึงก็ไม่ชุบ เพื่อนเอ้ย เปิดไมค์พูดอยู่ได้ เย็ดเค เล่น MP5 ดีกว่าทุกคนตาที่สองแล้วเนี่ย ดีนะตาแรกเราไม่ได้ซื้อปืนผมมั่นใจแล้วถ้าชนะเราก็จะไปเก็บปืนคนอื่นนะครับแต่ถ้าเราซื้อปืนมาแล้วเราแพ้ดิ พอตาต่อไปเราจะได้เหรียญน้อยนะครับ ผมเล่น 4v4 มาเยอะแล้วผมเลยเก็บ เหรียญไว้ดีกว่า อย่างน้อยถ้าเราชนะเราก็เก็บปืนของคนอื่นได้ใช่ไหมล่ะ แพ้เราก็สามารถซื้อปืนดีๆได้ในตาต่อไปอ่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
แต่ไม่เป็นไรตาเนี้ยแหละ
มันยอดมาก
ผมยังติดใจเรื่องนี้อยู่เลยเอ้า ล่วงเฉยเลยกูมัวแต่มองป้าย ชื่อว่ะทุกคนผมชอบว่ะผมชอบแบบนี้มากเลยอะไม่รู้เป็นไงวะ ผมโคตรชอบเลย <laughs> ชอบป้ายจัดเลยป้ายสีแบบเนี้ย แล้วก็ทำในแผนที่เป็นสีสีอย่างเงี้ยโคตรเท่เลย ผมติดใจว่ะทุกคนเนี่ยติดใจจนกูไม่มองเลยว่าศัตรูยิงกูร่วงแล้วอะทุกคน <laughs> เหี้ยขี้เนยแบกจัดอะครับจังหวะเนี้ย ทำไมเนยแบกจังอะแบกเกินไปเปล่าถามหน่อยสิคุณเนย โอ้ ผมเพิ่งกลับมาเล่นคุณก็แบกผมแล้วเหรอจ๊ะฮะ ยังไงเอ่ยซื้อปืนอะไรดีแม็ก7ดีกว่าไม่ซื้อเราจะไม่ซื้อแม็ก7นะครับพอดีว่าเราจะขอคุณเนย ดีว่าคุณเนยตาที่แล้วคุณเนยแบกใช่ไหมล่ะคุณเนยน่าจะมีเงินเยอะพอสมควรงั้นผมขอปืนแม็ก7ได้เปล่าเย็ดเคซื้อให้เราด้วยว่ะ เอาเรื่องจัดเฮ้ย หมวกมันให้อัพนี่ว่ะซื้อหมวกมาปุ๊บมันก็จะเป็นเลเวล3แล้วก็ซื้อหมวก3มาเย็ดเค motherfucker ชอบว่ะชอบแบบนี้ว่ะอันนี้ไม่ใช่ 4v4 จัดอันดับนะครับอันนี้เป็น 4v4 เกาะสวรรค์นะที่เป็นรูปหุ่นยนต์นะทุกคน ผมชอบว่ะ เลย ป้ายชื่อผมยังติดใจเรื่องป้ายอยู่เลยนะป้ายสีอย่างเงี้ยผมโคตรชอบเลยไม่รู้เป็นอะไรชอบมากเลยชอบคน <laughs> กูตายคนแรกตั้ง 2-3 ตาแล้วเนี่ยทุกคน <laughs> โอ้ยมัวแต่มองป้ายลืมดูเลยว่าเราแข่งเกมอยู่เนาะ อย่าไปจริงจังนะทุกคน เพราะเราไม่ได้แข่งและได้เงินอะไรมากมาย เราแข่งมาเราก็ไม่ได้เงินแล้วแค่อยากให้ทุกคนมีความสุขเนาะทุกคนเอ๋ย แต่ทำไมทุกคนดูแล้วไม่ช่วยกันกด sub แล้วกดแชร์มาให้เพื่อนกดติดตามผมด้วยทุกคนอย่าลืมสิเข้ามาดูแล้วแล้วกด sub กันเยอะๆแล้วก็ชวนเพื่อนมาดูแล้วก็กด sub กันด้วยเด้ออย่าลืมเด้อครับ ตายผมว่าเบอร์หนึ่งตายกูว่าเลย ออกไปขนาดนั้นน่ะเนาะ มึงจะไม่ตายก็ให้มึงรู้ไปสิเบอร์หนึ่งเออ <laughs> 2-1แล้วนะจ๊ะไหวหรือเปล่าถามหน่อยสิ M1887 นี่แหละตาเนี้ยบอกเลยกูเอาจริงละ เอาจริงสุดๆละพูดเลยจังหวะเนี้ย อัพหมวก3ให้เต็มด้วยนะ แล้วไม่มีเกาะให้กูด้วย <laughs> ประเด็น ผมจะซื้อเกาะไงวะทุกคนอยากซื้อเกาะว่า ทำไงดีเนี่ยไม่มีเกาะให้ผมเฉยเลยโอ้โห เสียใจจริงๆมีแต่หมวกคิดว่ามันยิงหัวกันไงวะ ฮะ มันยิงตัวกันส่วนมากอะไม่ค่อยยิงหัวกันหรอก เล่นแบบเนี้ยเข้าใจใช่ไหม เออ งั้นวิ่งมาตรงนี้หน่อยๆวิ่งมาช่วยกูหน่อยวิ่งมาแล้วกูกระโดดข้ามไม่ผ่านเลยชิบหายเลยทุกคนเอ้ยโอ้ย ตาที่สี่กูว่าตายคนแรกอีกแหละ เป็นอะไรวะเนี่ยทำไมชอบตายคนแรกวะเนี่ย3ตาแรกยังพอว่านะทุกคนพอผมมัวแต่มองป้ายสีแต่ตอนนี้ผมไม่มองป้ายสีคือแบบ กูยังตายคนแรกอะคิดเอา เฮ้ย เนย ระวังล่วงเด้อระวังล่วงเด้อครับ จังหวะนี้ ยังไงเอ้ยยังไงเอ้ยคุณเนยไหวหรือเปล่าจ๊ะ <laughs> ทำหน่อยไหวหรือเปล่า ไอ้นี่มันยิงใครยิงก็ไม่โดนเย็ดขี้ยิงโดนเนี่ย ยังไงเอ้ยยังไงเอ้ยเฮ้ย มึงยิงใครอ่ะกูถามหน่อยดิ มึงเห็นแล้วทำไมมึงไม่วิ่งเข้ามายิงวะ วิ่งหนีไปเฉยเลยเย็ดเข้เบอร์หนึ่งมึงมีคาถาอะไรเปล่าวะทำให้มันมองไม่เห็นนะทำหน่อยสิเบอร์หนึ่ง มึงมีคาถานิยมอะไรหรือเปล่าครับเบอร์หนึ่งจ๋า ยังไงเอ่ย มองไม่เห็นเบอร์หนึ่งเฉยเลยอะเย็ดเข้เอาเรื่องจัด ตอนนี้เบอร์หนึ่งจะแบกเราได้ไหมวะ ทุกคนคิดว่าแบกได้ไหมคิดว่าแบกไม่ได้กดไลค์มาแล้วคิดว่าแบกได้กด sub มา <laughs> แลกกัน ถ้าแบกไม่ได้ก็อย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยนะครับเย็ดเข้ล่วงหนึ่งวะ ตึงจัดยังวันเนี้ยเอาไงเอ่ย มาสองเลยจังหวะนี้ไหวหรือเปล่าจ๊ะ <laughs> นึกว่าจะไหว ที่แท้ไม่ไหวนี่เองโอ้ยเบอร์หนึ่ง นายแน่มากจริงๆแต่ก็ถือว่านายเก่งแล้วล่ะที่นายทำได้ขนาดเนี้ย เรายอมรับนับถือใจนายเลยว่ะเบอร์หนึ่งเอ๋ย แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมจะไม่ยอมตายคนแรกแน่นอนเพราะว่ากูจะอ้อมโลกเลยล่ะ <laughs> รอให้พวกมึงยิงกันเสร็จก่อนกูค่อยเข้าไปผมว่าผมไม่ตายคนแรกแน่นอนถ้าผมทำแบบเนี้ย นอกจาก ผมจะวิ่งเข้าไปแบบวิ่งเข้าตรงๆผมว่าอย่างนั้นผมก็ตายคนแรกแน่นอน แพทนี้ตั้งแต่อัปเดตแพทมาใหม่แล้ว เพิ่งเล่นนะเนาะ ก็อย่าว่าอย่าด่าผมกันเด้อพอดีว่า เพิ่งเล่นนะเนาะตรงนี้มันขึ้นได้เปล่าวะทุกคน4 v 4ผมไม่เคยมาตรงนี้เลยโอ้มันขึ้นไม่ได้ว่า หมอกบังว่ะผมไม่กล้าเข้าหมอกว่ะกลัวเจ็บ หมอกน่าจะเจ็บน่าดูนะครับ1412ตัวปลอมเนี่ยมึงตายไวเกินเบอร์หนึ่งอ่ะ FC 1412เหรอจ๊ะเลยตั้งชื่อแบบเนี้ย ทำไมไม่ FC ผมล่ะ <laughs> โอ้ยเหนื่อยจะตายเอ้ยค้าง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 ก็ไม่เป็นไรกูยิงเลยจังหวะนี้มึงจะวิ่งหนีไปไหนเหรอจ๊ะซ้ำด้วยเนี่ย ดีว่าหิวอะนะหิวคิวอะดีว่า ช่วงนี้ค่าล่าคิวอยู่อะครับนอนๆ เบอร์สองระวังตายด้วยเบอร์สองล่วงเฉยเลย ขอซ้ำศพได้ไหมขอซ้ำได้ไหมตัวนี้วิ่งมาเหรอจ๊ะตัวนี้วิ่งมาเหรอจ๊ะลากเข้าหัวหน่อยเป็นไงล่ะลากเข้าหัวหน่อยเป็นไงยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยขอซ้ำหน่อยแล้วกันจังหวะนี้ ยังไงเอ่ยมีใครมาว่ากูเปิดโคโน่แล้วแล้วกันเผื่อมันวิ่งอ้อมหลังนะทุกคนผมไม่รู้ว่าเขาเหลือกี่ตัว เปิดโคโน่ก่อนแล้วกัน <laughs> ยังไงเนี่ยยิงเลยจ้าจังหวะนี้เข้าหัวไปนัดนึงโอ้โหยิงอัดตัวรัวๆแม่งไม่ตายวะทุกคนเอ้ยทำไมไม่ตายวะเมื่อกี้ใช้แม็กเจ็ตอัดตัวรัวๆแล้วนะ ยังรอดเฉยเลยมานี่เหรอจ๊ะมานี่เหรอจ๊ะโดนหัวไปอีกทีโอ้ ไม่ตายวะ เจ้านี่ถึกจริงๆสักยันอะไรวะเนี่ย ทำไมตายยากจริงๆวะ อ๋อผมนึกว่าเหลือหลายตัวเหลือหนึ่งตัวเท่ากันนะครับ ไม่เป็นไรเราไปเก็บเลือดกันวิธีที่เราจะชนะฝั่งนู้นได้นะครับเราต้องเก็บยานะครับ <laughs> บอกเลยถ้าเราไม่มียาเราก็แพ้ได้นะครับ เราต้องเก็บยาเยอะเฮ้ยเฮ้ยวงมาวงมาวงมากูเข้าวงก่อนจังหวะเนี้ย อยู่ไหนเอ่ยอยู่ตรงสะพานเหรอจ๊ะอยู่ตรงบันไดเหรอจ๊ะอยู่ตรงบันไดเหรอจ๊ะเราจะไปไหนล่ะวิ่งหนีไปไหนแล้วเหรอจ๊ะผมขอพันยาก่อนเดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าใส่เลยทุกคน หนึ่งสองสามวิ่งเข้าใส่เลยเอ้า หายเฉยหายไปไหนวะ แล้ววงอยู่ตรงเนี้ยโอเควงอยู่ข้างบนมึงวิ่งไปหลบข้างล่างแพ้นะบอกก่อนโดนวงบีบนะจ๊ะ วิ่งเข้าวงก่อนแล้วกันจังหวะนี้ นับเลย3 2 1เป็นไงล่ะ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ชนะคิดเอา ผมตึงแค่ไหนอะครับคนดูผมแทบไม่ต้องทำอะไรเลยตามเมื่อกี้ ยังชนะโหเสียใจว่ะ เสียใจเรื่องอะไรอะเหรอคือแบบ กูติดใจป้ายสีมากเลย ทุกคนอาจจะไม่ติดใจอะไรมากแต่ผมชอบว่ะ แต่มันเสียใจอย่างหนึ่งคือแบบสามตาที่กูพลาดไปกูไม่น่าพลาดเลยมัวแต่มองป้ายสีไงเลยเสียใจ <laughs> ทุกคนไม่เป็นไร ตอนนี้เราต้องเล่นตึงๆหน่อยวะเราต้องกลับมาชนะให้ได้ นี่เหรอจ๊ะวิ่งมานี่เหรอจ๊ะบอกเลยว่าล่วงนะจ๊ะเพื่อนมาช่วยหน่อยเพื่อนมาช่วยหน่อย ไม่ต้องเป็นหรอกว่าใครจะแบกไม่แบกแต่ขอให้ทีมเราชนะก็พอ วิ่งมานี่เหรอจ๊ะวิ่งมานี่ก็โดนยิงล่วงสิจ๊ะล่วงหนึ่งแล้วนะจ๊ะ มาอีกตัวคนมันมาอีกตัวมันมาอีกตัวอยู่ไหนวะเมื่อกี้มันยิงกูโดนได้ไงวะมันอยู่ตรงไหนอ่ะทำหน่อยสิ วิ่งมานี่ก็ล่วงล่วงสิจ๊ะล่วงสิจ๊ะล่วงดิเออกูนึกว่าไม่ล่วง ตะกี้นึกว่าจะไม่ล่วงซะแล้วเออล่วงไปสิผมวิ่งไปดีกว่าผมขออนุญาตไปซ้ำศพสอนตัวนั้นก่อนนะครับเดี๋ยวเพื่อนมันจะมาชุบซะก่อน ขอซ้ำเลยละกันจังหวะนี้ เก็บยาวๆครับเฮ้ยทำไมคนนี้มันมีเกาะวะทุกคน ทำไมผมซื้อมันไม่มีเกาะวะหรือมันต้องซื้อในกลุ่ม เอ้ยไม่ใช่กลุ่มในกล่องสุ่มอะไรต่างๆหรือเปล่าวะ ไม่รู้ว่าถ้าตานี้ชนะตาต่อไปเดี๋ยวผมจะลองดูกล่องสุ่มนะครับ เอ้า กูโดน แม่งยิงแม่นจังวะ ทำไมมึงยิง Desert แม่นจังวะกูว่าเนยตายเนยเข้าไปขนาดนั้นนะมันยิง Desert แม่นนะเว้ย เนยกูบอกว่ามันยิง Desert แม่นมึงก็ไม่ฟังกูเลยเนาะ ไอเบอร์สองอีกตัว มึงตายนะถ้ามึงไม่ตั้งไอวอล คนผมเอางานดีวะผมจะไปชุบเพื่อนดีกว่า ผมจะไปชุบเพื่อนดีกว่าไปชุบเบอร์หนึ่งกัน เปิดโคโน่แล้วก็ชุบเลยแล้วกันจังหวะนี้ เอาไงดีวะมึงกล้าเข้ามาหรือเปล่า กล้าเข้ามาหรือเปล่าจะไอตัวนั้นอะเพื่อนระวังตายด้วยอุ้ยกูเจ็บเจ็บจัดเลยจังหวะนี้ เย็ดเค ตึงจังวะทำไมฝั่งนู้นตึงเกินน่ะ ชุดโมโคเนี่ยตัวละครโมโคเนี่ยมึงตึงเกินไปเปล่าจ๊ะถามหน่อยสิ โดนหัวแน่เลยเบอร์หนึ่งเล่นโง่ๆแบบเนี้ย คอยดูแล้วกันกูว่าแล้ว แพ้ได้ไงวะ เราเล่นตึงแท้ๆแต่เราไปแพ้โมโคอ่ะทุกคนไม่เป็นไร คุณเล่นกับ1412ไงได้เป็นอย่างดีลองเพื่อนๆดูสิเย็ดเคแพทใหม่มีทำการแบบนี้ด้วยเหรอโคตรเท่